พลังของเยาวชนที่เปี่ยมไปด้วยความฝันพร้อมไฟที่ลุกโชน ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้น ทุกหยาดเหงื่อ ทุกกำลังที่ใส่สุดแรง รอคอยวันที่จะมาถึง เมื่อเสียงนกหวีดแรกดังขึ้น นี่ไม่ใช่แค่สนามแข่งขัน แต่มันคือเวทีแห่งการพิสูจน์ จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมแล้วกับการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ โดยรวมพลังของเยาวชนจาก ห้า ประเทศอาเซียน ไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน และอินโดนีเซีย จัดการแข่งขันกว่า สิบหก ชนิดกีฬา มาร่วมชม ร่วมเชียร์ ส่งกำลังใจให้น้องๆเยาวชน ที่มีหัวใจกล้าแกร่ง ในการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบหก อุบลราชธานีเกมส์ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วพบกัน
เกาะติดการทำงานของรัฐบาลในรอบสัปดาห์ แจ้งทุกประเด็น ชัดทุกนโยบาย ตอบทุกข้อสงสัยของประชาชน กับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จิรายุห่วงทรัพย์ ในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ทุกวันเสาร์หลังเคารพธงชาติเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พร้อมเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ที่นี่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี มาเล่นน้ำให้ชุ่มใจ สนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมกลางแจ้ง พักผ่อนสบายๆกับครอบครัว วิวดีดี มุมถ่ายรูปก็เพียบ สายโซเชียลก็ happy แชร์ช็อตเด็ดทุกมุม กินก็ฟิน ของอร่อยพื้นถิ่นก็เพียบ คนอุบลยิ้มแย้มต้อนรับทุกคน เที่ยวเขื่อนสิรินธรได้ทั้งความรู้ สาระ ความบันเทิง พร้อมชมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขื่อนสิรินธรเที่ยวให้สุด หยุดที่นี่เลย